กับมาค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้ฟ้ามืดฟ้ามัวค่ะฝนตกข้างคืนบ้านของคุณแม่ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะ ของสวยงามฝากทุกวันค่ะ วันนี้ เป็นฝนตกก็แป๊ะก็แป๊ะแล้วนี่ ค่ะนี่ราคา 1,600 บาทนะคะ รหัส 6 ค่ะ เป็นผ้าสานตะกอค่ะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ผ้าสานตะกอทอมือค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเรื่องลายเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็ ลายเนี่ยค่ะไอ ช่างมัดหมี่เขาจะพัฒนาการไปเรื่อยๆนะคะเขาจะ เก็บจากผืนนั้นมาใส่ผืนนี้ค่ะ ลายนั้นลายนี้มาใส่กันก็ คุณแม่ก็เลยบอกลายไม่ถูกนะคะ เพราะว่าช่างเขาก็พัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ คุณแม่จำได้พวกร้อยดาวพวกร้อยดาวพวกดอกมะเขือปากกาต๊อกนะคะ คุณแม่จำได้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่หยิบยกบ่อยนะคะ ลายนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ สวยค่ะ ราคา 1,600 บาทนะคะ รหัส 6 ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ แจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ พอเอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ค่ะฝากเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราได้ค่ะ ราคานี้นะคะ ค่ะไหมกับแพงแพงค่ะ ไหมแพงค่ะ คนมัดมีกับสิไปบ่รอดละค่ะ ไหมแพงหลายค่ะ ค่ะไหมแพงหลายค่ะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาพอหยิบพอจับนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่ค่ะ ให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ add ไลน์ค่ะ เพราะว่า ลูกหลานเราเก่งอยู่แล้วค่ะ เก่งทางโทรศัพท์ทางโซเชียลอยู่แล้วค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ท่านไหนทำไม่เป็นคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะดูภาพรวมคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ ติดตามคุณแม่นะคะ ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ 1,600 บาทค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ บริวารของคุณแม่ดูสิคะ บริวารของคุณแม่นะคะ ค่ะ เวลาคุณแม่ถ่ายคลิปทีไรเขาจะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลยค่ะ เสียงดังลั่นเลยค่ะ ค่ะ บ้านของคุณแม่นกเยอะค่ะ คุณแม่ไม่เคยไล่เขาหนีนะคะ ค่ะดูเสียงเขาค่ะเจ้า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 ค่ะบริวารของคุณแม่เยอะค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแจ่มทุกผืนค่ะสามตะกอทอมือค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเอาไปค่ะช่วงนี้ค่ะงานเดือน 6นี่ค่ะบุญเยอะนะคะบุญงานบุญบวชบุญแต่งค่ะเยอะมากค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆค่ะใส่ออกงานบุญงานบวชนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะคุณแม่จะแจ้งให้ทราบค่ะตอนที่คุณแม่ไลฟ์นะคะคุณแม่ไม่เก็บปลายทางนะคะคุณแม่รับแต่เงินโอนค่ะ โอนเงินส่งของค่ะเพราะว่าเราส่งของทุกวันทั่วไทยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือนะคะ ค่ะท่านไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือค่ะของถึงมือท่านค่ะ คุณแม่รับผิดชอบทุกอย่างนะคะถ้าส่งช้านิดหน่อยก็ขออภัยค่ะเพราะว่า บางทีปลายทางของจะเยอะค่ะอยู่ที่ปลายทางนะคะค่ะถ้าคุณแม่ส่งนี่ส่งทุกวันค่ะ ส่งทั่วไทยเลยค่ะส่งทุกวันค่ะ แต่ว่าบางทีอาจจะล่าช้าหน่อยอยู่ที่ปลายทางคุณแม่กราบขออภัยค่ะเพราะว่า ค่ะช่วงค่ะบางทีก็ของปลายทางเยอะค่ะ บางทีเคยวันหนึ่ง2 วันถึงค่ะบางทีก็ เตลิดเข้าไปเป็น2-3 วันก็ขออภัยค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ปลายทางค่ะ ค่ะเรื่องคุณแม่นี่ส่งของเร็วค่ะส่งทุกวันค่ะ ค่ะไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงมือนะคะค่ะคุณแม่ก็ ค่ะมีอะไรคุณแม่ก็ตามให้ตลอดค่ะตามของให้ลูกค้าค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนี่ค่ะคุณแม่จำได้ค่ะเป็นลายสร้อยดอกหมากค่ะ ค่ะสวยมากค่ะสร้อยดอกหมาก 1,600 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะถ้าอยากให้ผ้านิ่มนะคะคุณแม่จะบอกวิธีนะคะ ไม่ต้องรอคุณแม่อาบน้ำยานะคะอาบน้ำยาที่เขาว่าอาบน้ำยาเย็บริมนั้น ค่ะมันจะอัพราคาขึ้นครึ่งต่อครึ่งนะคะคุณแม่จะบอกค่ะบอกเคล็ดลับค่ะแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มประมาณ10 นาทีค่ะ ตากในร่มค่ะแล้วก็มารีดค่ะมันจะนิ่มมากค่ะผ้าไหมค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะวิธีอาบน้ำยาค่ะ ค่ะคุณแม่บอกวิธีแล้วนะคะ 1,600 บาทค่ะลายนี้ค่ะคือลายสร้อยดอกหมากนะคะ ค่ะสวยค่ะลายนี้ค่ะ ค่ะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะฝาก ค่ะฝากเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้ค่ะหรือจะเอาไปให้เป็นของขวัญในวันเกษียณของเราครูบาอาจารย์ท่านเกษียณนะคะ เราจะให้ของขวัญท่านนะคะ ค่ะมองมาทางแม่บวรลักษณ์ขายผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะราคาพอหยิบพอจับค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะผืนนี้ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายสร้อยดอกหมากค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีม่วงค่ะเป็นสีม่วงนะคะม่วงมังคุดค่ะ
ตู้นอนที่บ่ดี
กันบ่สบาย
ค่ะเขาเรียกว่าม่วงมังคุดรหัส 1นะคะลายเป็นลาย
กันบ่สบาย
เขาเรียกว่าลายปากกาต๊อบค่ะปากกาต๊อบดอกมะเขือนะคะปากกาต๊อบเป็นภาษาเขมรคือว่าดอกมะเขือค่ะ รหัส1ค่ะผืนผ้าเป็นสีม่วงค่ะม่วงมังคุดนะคะ ค่ะเป็นม่วงม่วงเป็นสีเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะโทรทักคุณแม่มานะคะ ค่ะท่านสนใจโทรทักคุณแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่จะยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือ FC ของคุณแม่พี่น้องชาวไทยของคุณแม่ค่ะที่อุดหนุนให้กำลังใจคุณแม่นะคะ ค่ะอยู่ได้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยของเรานี่แหละค่ะ 1,600 บาทค่ะช่วยอุดหนุนคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากทุกวันทุกเช้าเลยค่ะ ค่ะวันนี้ฝนตกทั้งคืนบ้านของคุณแม่ค่ะอากาศอึมครึมหน่อยนะคะอากาศฝน ค่ะสลัวสลัวค่ะเริ่มฝนมาแล้วค่ะ ค่ะเพราะเขาก็บอกว่าฝนจะมา สัปดาห์ที่4ของเดือนพฤษภาคมก็ดูคุณแม่ดูแล้วก็ตรงอยู่นะคะฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ค่ะช่วงนั้นร้อนมากค่ะช่วงนี้ก็เริ่ม ชุ่มฉ่ำกับสายฝนแล้วค่ะช่วงนี้ค่ะฝนมาแล้วค่ะ ค่ะสวยนะคะผ้าแต่ละผืนมีแต่สวยๆ
ว่าที่เรื่องนี้นะบุ
โอ้ยบ่
ค่ะ
ตัวนึง
สบายจะตื่นแล้วบ่สบาย อยู่เฮือนก็บ่ที่โตโน่บ่อยู่ไปอยู่พุ่นเบิด
ค่ะ 1,000 ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ 1,600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายนาคน้อยค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ ค่ะลายนาคน้อยค่ะ 1,600 บาทนะคะผ้าสามตะกอค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะคุณรัสตรีไทยสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยไปทำบุญนะคะ ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆกับแม่ลักนะคะ 1,600 บาทค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะราคานี้ค่ะพอเอื้อมมือถึงนะลูกค้า ค่ะ 1,600 บาทค่ะลายนาคน้อยค่ะลายนี้ค่ะ คุณแม่จะจำได้เป็นบางลายนะคะลายผ้าไหมค่ะบางลายก็ เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นแผนกการตลาดค่ะพวกมัดหมี่ก็ต่างหากค่ะการตลาดก็ต่างหาก บางทีเราก็ไม่ได้ถามเขาทุกผืนนะคะลายไหนค่ะลายไหนเป็นลายไหนนะคะ ค่ะบางทีเราชินกับการยกบ่อยค่ะเราก็จำได้ค่ะ ค่ะเราก็บอกลูกค้าไปได้ค่ะนี่ก็ลายนาคน้อยค่ะ 1,600 บาทนะคะ ตาปินโตลุ่ง
เออ แม่งวุ้นเนี่ยถูกเอาของ พ่อจะบ่เห็นกระดาษเลย
ค่ะนี่ก็สวยนะคะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายธงห้าค่ะเหมือนลายไทยนะคะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ
ก็ตาไปของไม่ ก็ตาว่าของโคราช นี่ของมาหลายใส่เลย
นี่ก็สวยโดดเด่นมากค่ะ
ไอ้เจ้าก็แหงไม่ตกเรื่องเด้อ
1,600 บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ
ครับแหงว่าตานี่แล้วมัน
เป็นงานไหมบ้านพางพุ่งค่ะ ตัวยืนเป็นไหมจุนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อย100%ค่ะ ค่ะไหมจุนก็ไหมน้อยเหมือนกันนะคะ เป็นไหมแท้นะคะ ค่ะ เพราะว่าที่เขาได้เรียกไหมจุนก็โรงงานจุนค่ะ โรงงานจุนเท่าแก่จุนนะคะ โรงงานจุนสาวไหมนะคะ ก็ตัวหม่อนตัวไหมก็พวกชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านนี่แหละค่ะ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็ เป็นฝักหลอกสีขาวค่ะ เขาจะส่งโรงงานจุนสาวก็เรียกว่าไหมจุนค่ะ ถ้าสาวเครื่องนี่ค่ะ มาทำเส้นยืนเนี่ยค่ะ จะละเอียดนะคะ จะขี้ไหมจะไม่พันตะกอไหมนะคะ ค่ะ ไหมจุนกับไหมบ้านก็บวกกันเป็นไหม100%ค่ะ ค่ะ ไม่มีคำว่าไหมปลอมนะคะ มีแต่ไหมแท้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาท ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ลายนี้ก็ลายไทยนะคะ สวยนะคะ แจ่มนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เวลาคุณแม่ยื่นเข้าไปแบบนี้ค่ะ สีมันจะเปลี่ยนนะคะ หรือมันจะเป็นกับกล้องหรือยังไง คุณแม่ก็ปรับแสงสีไม่เป็นนะคะ แต่คุณแม่พอพูดได้ค่ะ บรรยายได้ค่ะ แต่ปรับแสงสีไม่เป็น คุณแม่จบปริญญาป.4 ค่ะ เรื่องปรับแสงสีไม่เป็นเลยค่ะ ค่ะ ไม่ค่อยเป็นนะคะ รู้จักตั้งกล้องได้อยู่ค่ะ ถ่ายทำได้ค่ะ ค่ะ แต่ว่า ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เอาแบบ ธรรมดาลูกทุ่งเลยค่ะ แบบธรรมชาติค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มันรวมตัวสามตัวสามงานใช้แรง
ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ ค่ะ เหมือนคุณทั้งไอ้ลูกค้าทักมาเหมือนหมายเลข 10แบบนี้ค่ะ
ถ้าคนเขามาที่เขาเลย
มันตรงปกกันไหมค่ะ ถ้าไม่ตรงปกกันหรือตรงปกกัน คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าภาพนิ่งนี่ค่ะ เราจะดูส่วนตัวได้ค่ะ แต่ภาพรวมเนี่ยค่ะ มันจะเป็นทางช่อง YouTube ค่ะ เป็นภาพรวมเนี่ยค่ะ บางทีก็
อืม
สายตาคนแก่ดูไม่ทันนะคะ คุณแม่ก็จะเปลี่ยนเป็นผืนนั้นผืนนี้ค่ะ ภาพรวมค่ะ แต่ภาพนิ่งท่านทักมานี่ค่ะ คุณแม่ก็ส่งสายตรงให้ดูแบบสมมุติว่าเหมือนหมายเลข10แบบนี้ค่ะ คุณแม่ก็ส่งภาพนิ่งให้ดูมันก็จะได้เห็นชัดแบบเรา ถูกต้องกันไหมค่ะ เราทักมาเนี่ยค่ะ โอเคกันค่ะ ถูกต้องโอเคกัน คุณแม่ก็ส่งหมายเลขบัญชีค่ะ ให้ลูกค้านะคะ ขายท่านแม่บ้านค่ะ โอนเงินนะคะ ค่ะ ระบบโอนค่ะ คุณแม่ ค่ะคุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะคุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะคุณแม่ไม่รับปลายทาง ค่ะบางทีรับปลายทางก็ พนักงานเขาไปส่งของค่ะ โทรหาผู้รับก่อนของถึงมือแบบนี้ก็ไม่สะดวกรับของอยู่หัวไร่ปลายนาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือไปต่างจังหวัด ค่ะเพราะว่า ของก็ตีกลับค่ะเขาจะไม่รอจ่ายนะคะถ้าไม่ได้จ่ายเงินค่ะของจะตีกลับมาหาคุณแม่คืนนะคะ ตีกลับก็ไม่ใช่ว่าตีกลับฟรีนะคะคุณแม่เสียค่าตีกลับ50 บาทนะคะ ค่ะก็เลยยกเลิกค่ะยกเลิกไม่เก็บปลายทางค่ะเพราะว่าหลายครั้งต่อหลายครั้งมันก็ เป็นเงินหลายบาทนะคะ ค่ะเป็นเงินหลายร้อยค่ะค่ะคุณแม่ก็เลยท่านไหน โอนเงินเราก็ส่งของค่ะเพราะว่าเราส่งทุกวันส่งทั่วไทยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือนะคะค่ะคุณแม่รับผิดชอบทุกอย่างนะคะ ค่ะสวยค่ะรหัส11ก็สวยค่ะลายก็ลายดอกแก้วค่ะ ค่ะรหัส11เป็นลายดอกแก้วลายเก่าลายโบราณของเรานะคะ ค่ะลายดอกแก้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายดอกแก้วค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ
เอาหอยปังมาให้ที อี
บ่ เอาหัวปั๊มหอยอยู่บ่ อันนี้มาผู้ป่วยแล้วบัดนี้ผู้หลาย
ค่ะอันนี้ก็ลายมาดอกมะเขือผสมนางเทียนนะคะเพราะว่าเหมือนคุณแม่บอกนั่นแหละช่างเขาจะ
โอเค
พัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะพัฒนาการการมัดหมี่นะคะจะเอาจากพื้นนั้นมาใส่พื้นนี้ก็ ค่ะรวมกันมาก็สวยออกมาภาพก็สวยนะคะ ค่ะนางเทียนผสมดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ
ผู้เดียว
ค่ะรหัส5ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
สามศูนย์
1,600 บาทผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะใบบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนเป็นไหมยืนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อย100%ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนางเทียนผสมดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะลายนี้นะคะค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะ เป็นลายใหม่นะคะ เป็นลายออกใหม่ค่ะ เขาก็พัฒนาการการมัดหมี่ไปเรื่อยๆค่ะ ลายนั้นผสมลายนี้ออกมาก็สวยภาพออกมาสวยนะคะ 1,600 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือรหัส 14 นะคะ ค่ะหมายเลข 14 ค่ะ ถ้าคุณแม่มาก็บอกหมายเลขนะคะ บอกราคาด้วยค่ะ 1,600 บาทนะคะ
ไปเขา
ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ
บ่มันลวกจิ้มเนาะมัน
ค่ะ โทรทักคุณแม่มานะคะ 1,600 บาทค่ะ
อืม
ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่าง
ที่อย่างมัน
สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ รหัส 14 ค่ะ เป็นลาย ค่ะ สวยนะคะ ดูแล้วค่ะ เป็นค่ะ มัดหมี่ได้สวยงามมากค่ะ ค่ะ ดูตามภาพนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าทุกท่านให้ดูตามภาพนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ผืนนี้คุณแม่ จำชื่อลายนี้ได้ค่ะ เราชอบก็โทรทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่รักมาค่ะ ถ้า ท่านชอบผืนไหนค่ะ โทรทักมาค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ รหัส 7 ค่ะ ผืนนี้ก็รหัส 7 เป็นลายนาคน้อยค่ะ ผืนนี้ก็นาคน้อยนะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ แดงเม็ดมะขามค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ตัวยืนคือไหมจุนนะคะ ค่ะ ไหมน้อย 100% ค่ะ บอกกันเข้าไปเป็นไหม 100% ค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะ ลายนี้ค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ เหมาะสมให้กับของขวัญให้กับคุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานะคะ ถ้าลูกๆดูอยู่นะคะ ค่ะ ลายนี้ค่ะ เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัยค่ะ ลายนาคน้อยนี่ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ
มันเป็นรุ่นต้นหอม
ค่ะผืนนี้เป็นลายนาคน้อยนะคะ
เริ่มต้นใหม่
ค่ะ โทรทักคุณแม่มานะคะค่ะ สวยค่ะ
บรรยากาศ
สวยทุกผืนค่ะ
ใช่เลยอยากไป
เนาะ
บรรยากาศอยู่เมืองเต
คุณแม่ต่อเลยนะคะ ค่ะ คุณแม่จะต่อพวก คุณแม่ไม่ทำคลิปเลยค่ะ ผืนนี้เมื่อวานไอ้มันเหลืออยู่3ผืนนะคะ เป็นผ้า5ตะกอนะคะ เป็นสีดำค่ะ ผืนผ้าเป็นสีดำล้วนนะคะ ค่ะ เป็นผ้า5ตะกอค่ะ ลายดอกมะเขือค่ะ ลายปากกาต๊อปนะคะ เป็นผ้า5ตะกอนะคะ ยก ลายลูกแก้วค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ งานขาวดำค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้งานใส่ไอเอาออกงานขาวดำก็ มองมาทางคุณแม่รักนะคะ ขายผ้าไหมค่ะ ค่ะ คุณแม่ต่อคลิปกันเลยค่ะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้า5ตะกอค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะ เป็นงานขาวดำค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่มานะคะ งานขาวดำค่ะ ค่ะผ้าห้าตะกอลายลูกแก้วค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะโดดเด่นนะคะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ลายค่ะเขาเรียกว่าลายดอกมะลินะคะเรียกว่ายกขีดห้าตะกอค่ะ ค่ะยกขีดห้าตะกอเป็นลายค่ะลายดอกมะลิค่ะรหัส4นะคะ ค่ะลายลูกแก้วค่ะ ค่ะผ้าเย็บผ้าห้าตะกอนี่ค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะ งานขาวดำค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะให้ท่านโทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายดอกมะลิค่ะลายดอกมะลิก็สวยนะคะ ค่ะแต่คุณแม่ชอบลายเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะใส่ออกงานขาวดำค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะรหัส3ก็ลายเดียวกันกับไอ มันจะอยู่ที่ลายเดียวกันกับลายดอกมะลินะคะรหัส3รหัส4ค่ะค่ะเป็นลายดอกมะลิค่ะยกขีดค่ะยกขีด5ตะกอค่ะลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับใส่งานขาวดำค่ะสวยงามมากนะคะค่ะเป็นผ้า5ตะกอค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะภาพไม่คมชัดค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าบางทีภาพมันไม่คมชัดค่ะภาพไม่มัวภาพมันจะมัว ค่ะไม่ถูกอกถูกใจของลูกค้าค่ะของแม่บ้านนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่รักจะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายลูกแก้วค่ะพวกนี้ค่ะผ้าห้าตะกอนี่ค่ะจะแพงหน่อยนะคะผ้าห้าตะกอ ค่ะแต่เพื่อนกลุ่มทางไลน์ด้วยกันเขาจะไม่ขายราคานี้นะคะพวกผ้าห้าตะกอค่ะ ค่ะแต่คุณแม่ราคาย่อมเยาค่ะอยากได้ของราคาย่อมเยามองมาทางคุณแม่รักนะคะ ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
ไม่เคยเลย